สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ คืบหน้าพรเพชรยอมรับสวเสียงแตกโหวตนายกรัฐมนตรีเชื่อแต่ละคนมีเหตุผลวุฒิภาวะเลือกคนดีคนเก่งพัฒนาประชาธิปไตยมั่นใจไม่เลื่อนวันโหวตประธานสภา 4 กรกฎาคม ที่วัดราชบพิตรเขตพระนครกรุงเทพมหานครนายพรเพชรวิชิตชลชัยประธานวุฒิสภาให้สัมภาษณ์ถึงการเตรียมความพร้อมพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภาวันที่ 3 กรกฎาคมว่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะทรงเสด็จพระราชดำเนินประกอบรัฐพิธีเปิดสมัยประชุมรัฐสภาเวลา 17 นาฬิกาโดยมีนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีคณะทูตานุทูตต่างประเทศต่างๆสสและสว สำหรับความพร้อมตนลงพื้นที่ตรวจดูความเรียบร้อยแล้วจะเป็นห่วงก็แค่แม้จะเป็นห้องโถงใหญ่แต่เนื่องจากจะมีผู้เข้ามาร่วมจำนวนมากเกรงว่าสถานที่จะคับแคบแต่คิดว่าทุกอย่างจะเรียบร้อยและกำชับส่วนต่างๆให้ดำเนินการด้วยความระมัดระวังส่วนการรายงานตัวสสทราบใกล้จะครบแล้วและจะประสานไปยังเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรเพราะในวันที่ 4 กรกฎาคมจะมีการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อเลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรเวลา 9 นาฬิกาถึง 9 นาฬิกา 30 นาทีส่วนการแสดงวิสัยทัศน์ของ แคนดิเดตประธานสภาคาดว่าใช้เวลาไม่นานโดยจะเป็นการประชุมลับและลงมติลับส่วนวิธีโหวตทำได้2วิธีแบบแรกคือกดปุ่มแสดงตนแต่วิธีนี้สามารถค้นหาย้อนหลังได้ว่าใครเลือกใครส่วนแบบที่2เป็นการหย่อนบัตรซึ่งวิธีนี้จะใช้เวลานานหน่อยก็ต้องดูว่าเขาจะใช้วิธีไหนเมื่อถามว่าวันโหวตเลือกประธานสภาและนายกรัฐมนตรีจะเลื่อนวันอีกหรือไม่ นายพรเพชรกล่าวว่า ไม่ได้อยู่ที่ดุลพินิจของตนตนไม่มีดุลพินิจที่จะไปสั่งการอะไรทั้งสิ้นถ้าสภาพร้อมเมื่อไหร่ก็จะแจ้งมาและก็จะดำเนินการทั้งนี้การโหวตเลือกประธานสภา ยังเป็นวันที่ 4 กรกฎาคมยกเว้นหัวหน้าพรรคต่างๆไปตกลงกันใหม่ ก็อาจจะเป็นการเลื่อนก็ได้แต่ขณะนี้เชื่อว่าจะไม่เปลี่ยนและวันนั้นจะมีการโหวตเลือกรองประธานสภา2คนด้วย เมื่อถามว่าทิศทางการโหวตนายกของสวจะเป็นไปในทิศทางเดียวกันหรือไม่นายพรเพชรกล่าวว่าพูดได้เลยว่าไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกันหรอกผมน่ะไม่ทราบว่าใครคิดยังไงเขามีความคิดของเขาแต่ละคนน่ะมีเหตุผลและมีวุฒิภาวะ เลือกที่จะตอบได้ว่าทำไมถึงเลือกและทำไมถึงไม่เลือกในการออกเสียงความคืบหน้าวิษณุเผยเลือกประธานสภาเลือกนายกรัฐมนตรีไม่ต้องแจ้งครม.ชี้เป็นเรื่องที่สภาจะต้องประสานกับพรรคการเมืองวุฒิสภาส่วนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่จำเป็นต้องเข้าประชุมสภา ที่วัดราชบพิตรนายวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายกฎหมายให้สัมภาษณ์ถึงกรณีการขยับไทม์ไลน์เลือกประธานสภาผู้แทนราษฎรและเลือกนายกรัฐมนตรีได้มีแจ้งมายังรัฐสภาแล้วหรือไม่ว่าไทม์ไลน์ที่ตนเคยให้สัมภาษณ์เป็นการคาดการณ์ล่วงหน้าจากการกำหนดการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรโดยวันที่3กรกฎาคมจะเป็นวันเสด็จเปิดประชุมสภาผู้แทนราษฎรอยู่แล้วและอยู่ในกรอบ15วันสุดท้ายเป็นวันที่15กรกฎาคมผู้สื่อข่าวถามว่า ทางสภาได้แจ้งแล้วหรือไม่ถึงวันโหวตตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรนายวิษณุกล่าวว่าต้องรอทางสภาเป็นผู้กำหนดขณะนี้ถือว่ายังไม่มีใครเป็นประธานทั้งนี้สภาผู้แทนราษฎรจะเป็นผู้กำหนดวันซึ่งจะต้องประสานกับพรรคการเมืองต่างๆว่าสามารถเข้าร่วมประชุมได้หรือไม่ซึ่งไม่ต้องแจ้งมายังครม.เพราะครม.นั้นไม่ต้องเข้าร่วมประชุมด้วย ทางสภาต้องแจ้งสสเท่านั้นไม่เหมือนกับการเลือกนายกรัฐมนตรีเพราะเป็นเรื่องใหญ่ที่ต้องประสานกับวุฒิสภาว่าสามารถมาประชุมได้หรือไม่ เมื่อถามว่าพรรคการเมืองเสียงข้างน้อยสามารถเสนอชิงตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรได้หรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าแล้วแต่ว่าแต่ละพรรคจะเสนอเพราะจะนำไปสู่การลงคะแนนลับ เมื่อผู้สื่อข่าวถามว่าวันโหวตนายกรัฐมนตรีผู้มีชื่อเป็นบรรดาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจำเป็นต้องเดินทางไปเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎรหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าก็ขึ้นอยู่กับสภาซึ่งถ้าบอกว่าก่อนจะมีการโหวตให้คนที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีแถลงแสดงวิสัยทัศน์ก็ได้แต่ก็ผ่านมาก็ไม่เคยทำ เมื่อถามว่าครั้งที่ผ่านมาแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีไม่ต้องไปแสดงตัวต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งนี้จะต้องไปหรือไม่นายวิษณุกล่าวว่าไม่จำเป็นเพราะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีอาจจะเป็นคนนอกซึ่งเข้าไปในที่ประชุมสภาไม่ได้อยู่แล้วสัญญาณมาแล้วแจ้งสสประชุมสภานัดแรก4กรกฎาคมเลือกประธานสภาสสรายงานตัวแล้ว257คนยังเหลืออีก243คนเผยสสได้รับแจ้ง ให้เข้าร่วมรัฐพิธี3กรกฎาคมเปิดประชุมสภานัดแรกเลือกประธานสภา4กรกฎาคม ผู้สื่อข่าวรายงานจากรัฐสภาถึงภาพรวมการรายงานตัวของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสสชุดที่ 26 เป็นวันที่ 4 ที่บริเวณห้องสัมมนาชั้น B1 ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.โดยบรรยากาศไม่คึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าจนถึงบ่ายมีสสทยอยเดินทางมารายงานตัวเพียง 14 คน อาทิเช่นนายชวนหลีกภัย สสบัญชีรายชื่อพรรคประชาธิปัตย์ นายสุชาติชมกลิ่น สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ นายชาดาไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานี พรรคภูมิใจไทย นายกนวี สืบแสง สสบัญชีรายชื่อพรรคเป็นธรรม นายชัชวาล คงอุดม สสบัญชีรายชื่อพรรครวมไทยสร้างชาติ สรุปยอดสสมารายงานตัวตลอดทั้งวันรวมทั้งสิ้น 14 คน แบ่งเป็นพรรคเพื่อไทย 4 คน พรรคภูมิใจไทย 1 คน พรรคพลังประชารัฐ 1 คน พรรครวมไทยสร้างชาติ 6 คน พรรคประชาธิปัตย์ 1 คน และพรรคเป็นธรรม 1 คน รวม 4 วัน วันที่ 20-23 มิถุนายน มีสสมารายงานตัวแล้วทั้งสิ้น 257 คน ยังคงเหลือสสที่ยังไม่มารายงานตัวอีก 243 คน ทั้งนี้ทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรยังเปิดให้สสมารายงานตัวในวันหยุดเสาร์อาทิตย์ตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ด้วย อย่างไรก็ตามมีการรายงานว่า บรรดาสสได้รับแจ้ง ในเบื้องต้นให้เตรียมเข้าร่วมรัฐพิธีในวันที่ 3 กรกฎาคม และประชุมสภานัดแรกเพื่อเลือกประธานสภาในวันที่ 4 กรกฎาคมนี้ หมอวรงค์โพสต์พิธาฟ้องหมิ่นผมเรื่องล้มล้าง โอดเจอเรียก 24 ล้านบาท โดยนัดฟังคำพิพากษา 28 มิถุนายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลอาญารัชดา นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรม หัวหน้าพรรคไทยภักดี โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊กวรงค์เดชกิจวิกรม โดยระบุข้อความดังนี้ ก้าวไกลโดยพิธา ลิ้มเจริญรัตน์ ฟ้องหมิ่นผมเรื่องล้มล้าง เรียก 24 ล้าน ฟังพิพากษา 28 มิถุนายนนี้ เวลา 9 นาฬิกาที่ศาลอาญารัชดา ทั้งนี้มีผู้เข้ามาแสดงความคิดเห็น พร้อมให้กำลังใจหมอวรงค์อย่างมากมายไม่ว่าจะเป็น ส่งกำลังใจให้ครับคุณหมอ ขณะที่คอมเมนต์หนึ่งระบุว่า ฟ้องกลับครับ 48 ล้าน อย่าให้ทำข้างเดียว ด้านพิธาหายโควิด โชว์กินกุ้ง ช่วยเกษตรกรเจอปัญหาราคากุ้งตก เตรียมรายงานตัวที่สภา ลงพื้นที่ขอบคุณชาวสมุทรสาคร สมุทรสงคราม 27 มิถุนายนนี้ นายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีได้อัปเดตอาการล่าสุด หลังจากที่ป่วยโควิดโดยล่าสุดนั้นพิธาได้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook คู่กับ เด็กหญิงพิพิมพ์ลิ้มเจริญรัตน์ลูกสาว โดยระบุข้อความว่าเพื่อนๆก้าวไกลเอากุ้งซอสมะขามและกุ้งอบวุ้นเส้นมาฝากจากร้านจรินบางแสนอร่อยมากขอบคุณครับ ช่วงนี้น่ะขอชวนทุกคนมากินกุ้ง ได้ช่วยเพิ่มอุปสงค์ในตลาดกุ้งไทยเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรเลี้ยงกุ้งไทยกันครับเพราะตอนนี้น่ะราคากุ้งตกต่ำมาก แต่ต้นทุนในการเลี้ยงกุ้งนั้นราคาแพงใครอยากกินกุ้งแบบจัดเต็มราคาถูกกว่าท้องตลาดตอนนี้น่ะทราบมาว่ามีเทศกาลกุ้ง ที่ตลาดทะเลไทยจังหวัดสมุทรสาคร งานมีวันที่ 22-25 มิถุนายน 2566 ครับ ส่วนทางผมนั้นหายจากโควิดแล้วเดี๋ยวจะไปรายงานตัวที่สภาและไปขอบคุณพี่น้องประชาชนจังหวัดสมุทรสาครและสมุทรสงครามในวันที่ 27 มิถุนายนและเจอกันนะครับ